ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักบั้งไฟทุกท่านครับ
วันนี้ครับบังเล็กก็ออกนะครับ
วันนี้จะพามาชมบรรยากาศค่ายน้องภูรินนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นช่วงนะครับบรรยากาศนะครับสบายๆนะครับ ก่อนที่บั้งไฟทำการออกไปจุดนะครับ อันนี้ทำการถ่วงหางบั้งไฟนะครับ อาจารย์ตั้มนะครับ ค่ายเล็กๆนะครับ ที่กำลังเติบโตครับในสายบั้งไฟนะครับ บรรยากาศรอบๆค่ายนะครับ สบายๆนะครับ นี่ครับก่อนบั้งไฟออกไปจุดนะครับนะครับ ทีมงานน้องภูรินนะครับ ก็มีการ เคียงหางบั้งไฟนะครับ เคียงหางบั้งไฟนะครับ ค่ายน้องภูรินครับ บรรยากาศรอบๆครับเนี่ยครับที่อัดบั้งไฟครับ อาจารย์เฉินครับตอนนี้ อาจารย์เฉินกำลัง วัดบั้งไฟนะครับ ก่อนการทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูบั้งไฟ วัดนะครับ วัดระยะนะครับ วัดระดับนะครับ อาจารย์เฉินก็ตั้งแท่นขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ตั้งแท่นขึ้น บั้งไฟครับ นะครับกำลังคว้านรูนะครับตอนนี้ คว้านรูบั้งไฟนะครับ นี่ ควนรูใช่ไหมครับเนี่ย
ค้อนรูค้อนรู
ควนรูเพื่อ
เพื่อที่จะเตรียมทำการจุด
ที่เตรียมการทำจุด โอ้วันนี้จะไปตกแต่งบั้งที่ฐาน เป็นครับวันนี้
เกินร้อยเกินร้อยความมั่นใจ
โอ้ความมั่นใจเกินร้อย
เต็มถุงอาญาคือเก่า
เต็มทุกอาญาคือเก่า บ่เขากับคอยบ่เขากับเฮาเลย ต้องมาทางเรานะครับวันนี้ บังล่าสุดนะครับ ไปจุด ที่สนามไหนนะ
สนาม ภูน้ำทิพย์
ภูน้ำทิพย์นะครับ ผ่านนะครับ
เทพดำครับ สองเส้น
เป็นไงครับครูมิน วันนี้เป็นไงครับวันนี้
เต็มถุงอันเนี้ย
เต็มถุงอันเนี้ยเหมือนกัน
เบาดี
เบาดีครูมินว่าเบาดี อันนี้ช่างเฉินนะครับ กำลังควนรูนะครับ อันนี้มือล่างครับ อาจารย์ตั้ม ตั้มมหาเฮง
ครับขอบคุณพี่น้องที่รักบั้งไฟนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ
วันนี้ครับบังเล็กก็ออกนะครับ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางค่ายครับ และจากบั้งไฟเก่งหลายๆค่ายนะครับ นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ